สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ต่ายก็จะพามาสาธิตวิธีการทำกระเทียมเจียวจาก ไมโครเวฟนะคะ ก็ เหตุเกิดจากความขี้เกียจล้างกระทะนะคะ แล้วก็ มันใช้เวลานิดเดียวนะคะ ถ้าเกิดว่าเจียวกระเทียมน้อยๆนี่ก็คือใช้ตัวนี้ก็เหมาะนะคะ อย่างแรกคือต้องมีถ้วยที่ไปทนทนความร้อนนะคะ ถ้วยแก้วนะคะ แล้วก็น้ำมันสักหน่อยหนึ่งน้ำมันก็คือก็ก็กะประมาณว่าเหมาะพอกระเทียมที่เราตำนะคะ ถ้าเกิดเราตำเยอะก็ใส่เยอะหน่อย แต่ก็คือแค่พอพอท่วมกระเทียมนิดเดียวนะคะ ไม่ต้องถึงกับท่วมเยอะ อันนี้ก็เป็นน้ำมันหนังไก่ของตาเองค่ะ เก็บไว้ใช้ต่อหอมดีค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะเอามาเข้าไมโครเวฟ หนึ่ง หนึ่งนาทีก่อนนะคะ อันนี้หลังจากเราเวฟ น้ำมันพืชหรือน้ำมันอ่ะ น้ำมันสัตว์นะ นี่คือน้ำมันหนังไก่ของตานะคะ หนึ่งนาทีเรียบร้อยเราก็ เอากระเทียมที่เราโขลกไว้มาใส่ ได้ยินเสียงไหมคะ เริ่มมีความร้อนอยู่บ้าง นะคะ เราตักใส่หมดก่อน นี่แล้วก็คนนะคะ คนสักหน่อยหนึ่งให้มันเข้ากัน เห็นไหมคะว่าน้ำมัน น้ำมันท่วมกระเทียมนิดเดียวเอง ก็เดี๋ยวเราคนให้มันเข้ากันนี้นะคะ แล้วก็ เราจะเข้าเวฟต่ออีก เอ่อ อย่างละครั้งละ สามสิบ วินาทีค่ะ อันนี้หลังจากเวฟไป สามสิบ วินาทีนะคะ มันก็เริ่มเดือดขึ้นเห็นไหมคะ คือที่ที่บอกว่าต้องใช้กดครั้งละ สามสิบ วินาที เพราะว่าบางครั้งถ้ากระเทียมเจียวของเรามันน้อยอ่ะ บางทีแค่ครั้งสองครั้งมันก็สุกค่ะ ก็เอามาคนอีกสักรอบ แล้วก็ ถ้าดูจากอันนี้ก็น่าจะอีกสักรอบหรือสองรอบนะคะ กันเหนียวถ้าเกิดว่าเราหนึ่งนาทีไปเลยเนี่ย มันอาจจะไหม้ได้ ก็เดี๋ยวต่ายจะเข้าไปอีกรอบดูก่อนนะคะ อันนี้ก็หลังจาก กดไป สามสิบ วินาทีนะคะ น้ำมันก็ร้อนอยู่เหมือนกัน ลักษณะอย่างนี้ก็เริ่มใกล้แล้วค่ะ เพราะว่าน้ำมันมันร้อนอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวต่ายจะใส่ไปอีก สามสิบ วินาทีนะคะ แต่ว่า ครั้งสุดท้ายน่าเป็นครั้งสุดท้ายเพราะว่ามันเริ่ม เริ่มมีสีเหลืองๆแล้วค่ะ ตามนี้นะคะ ถ้าไม่แน่ใจก็คือ สามสิบ วินาทีที่กดไปเนี่ย ก็พอสัก สิบห้า วินาทีก็ลองเปิดดูอีกรอบนึง ถ้าเกิดว่ามันเหลือง เหลืองแล้วก็เราก็หยุดนะคะ สุดท้ายได้กระเทียมเจียวมาแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็ไปรินน้ำมันออกนะคะ เนี่ยเหลืองละ คือถ้าใครทำบ่อยๆแล้วกะปริมาณมันได้ ได้ แม่นยำอย่างเงี้ย เราก็อาจจะใช้วิธีการกดไปเลย สองนาทีนะคะ ถ้าเกิดคุณมั่นใจนะ แต่ว่าถ้าไม่มั่นใจมีมือใหม่ก็กดไปครั้งละ สามสิบ วินาทีนะคะ กันเหนียว เพราะว่าบางครั้งมันก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของกระเทียม แล้วก็น้ำมันด้วยนะคะ ถ้ากระเทียมเยอะมันก็ใช้เวลามากขึ้นอีกหน่อยนึง แต่ว่ามันก็ยังใช้เวลาใช้เวลาน้อยกว่าเจียวจากกระทะนะคะ แล้วที่สำคัญคือมันก็ไม่ต้องมาล้างอุปกรณ์มากมายนะคะ แต่ถ้าใครเจียวเยอะๆก็ในกระทะก็ก็เหมาะกว่า เพราะว่ามันมันก็ได้ครั้งละมากๆนะคะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากจะกินกระเทียมเจียวในในเวลาที่รวดเร็ว แล้วก็ไม่ได้กินครั้งละเยอะๆนะคะ เพราะว่าทำไว้นานๆบางทีมันก็ไม่หอมเหมือนตอนทำใหม่ๆเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาไป เอาไปเทน้ำมันออก น้ำมันจะเก็บไว้ใช้ต่อก็ได้นะคะ ถ้ายังแค่ครั้งสองครั้ง แล้วเราก็จะได้กระเทียมเจียวเหลืองกรอบจากไมโครเวฟนะคะ ก็มาฝากเพื่อนๆนะคะ เผื่อใครยังไม่เคยรู้เนาะ จะได้เกิดความสะดวกสบายในครัวเหมือนที่ต่ายทำนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ